ถุงปัสสาวะฉุกเฉิน สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ แล้วนี่ครับผมมีอีกหนึ่งของที่น่าสนใจสำหรับช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครใช้รถใช้ถนนเป็นประจำจะเข้าใจครับว่าสิ่งเนี้ยมันสำคัญมาก เอาพูดง่ายๆนะครับ มันก็เอาไว้ฉี่บนรถนั่นเองกันแหละพูดภาษาชาวบ้านเลยนะครับ คือเรื่องเป็นปกติอ่ะมันไม่ไหวจริงๆครับเป็นผู้ชายไม่เป็นไรลงข้างทางได้ ถ้าเป็นผู้หญิงรู้จะลงยังไงใช่ไหมครับ หรือบางครั้งติดบนทางด่วนไม่มีทางได้เลยใช่ไหมครับ เจ้าสิ่งนี้จะช่วยได้ครับ ถุงปัสสาวะฉุกเฉินอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตาก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงจะต้องมีเจ้าสิ่งนี้ มันแตกต่างกับใช้ถุงพลาสติกอะไรธรรมดาอื่นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ในหนึ่งกล่องนี้นะครับ มันจะมีอ้าวสี่หรือห้าแล้วจำไม่ได้ <laughs> สี่ถุงไหมอ่าดูนะความจำผมดีหรือไม่ หนึ่งสองสามสี่อ่าใช่ครับหุ้ยความจำดี <laughs> ใช่ครับ มีสี่ถุงนะครับในหนึ่งกล่องนะ ตัวนี้ใช้งานแบบไหนรู้ไหมครับ อ่า มันจะมี อยู่ไหม อ่า นี่ครับ มันจะมีเหมือนถุงเจลตัวนี้อยู่ครับ เวลาเราต้องการจะใช้งานนะครับ อ่า เราเปิดปากถุง ตัวนี้มันเป็นถุงซิปล็อกเพื่อกันกลิ่นด้วยนะครับมาเวลาใช้งานเราเปิดปากถุงอย่างนี้ปึ๊บ อ่า แล้วก็ใส่เจ้านี้ลงไปนะครับ ปึ้ง จากนั้นเราก็ฉี่ได้เลยครับ ปัสสาวะลงไปได้เลยนะครับ เมื่อน้ำมันลงไปโดนตรงนี้ปุ๊บ อารมณ์แพมเพิร์สเด็กนึกออกไหมครับ แพมเพิร์สเด็กผ้าอนามัยอะไรเงี้ย มันจะดูดซับ ปัสสาวะของเรานะครับ แล้วก็จะทำให้เป็นรูปแบบก้อนปั๊บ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 มันก็จะไม่หกไม่เลอะเทอะไม่เป็นกลิ่นด้วยนะครับ จากนั้นก็จะมีถุงซิปล็อกตรงนี้เพื่อปิดอีกหนึ่งครั้ง ล็อกปิดกลิ่นเลย ถ้ากับว่าเมื่อเราฉี่เสร็จปุ๊บ มันก็จะอยู่แค่ในนี้แหละ เป็นก้อนไม่ได้เป็นน้ำนะครับ เป็นก้อนเป็นก้อนก้อนนิ่มๆประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ปิดซิปล็อกปุ๊บไม่มีกลิ่นครับบนรถนี่ทำให้เราสามารถใช้งานแบบฉี่บนรถได้แบบสบาย ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องกลิ่น หรือว่ามันจะหกเลอะอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ปัสสาวะของเราหกเลอะบนรถเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะ มันจะลงไปที่พรมแล้วแบบมันจะเหม็นติดอยู่อย่างนั้นเลยนะครับลำบากนะ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ นอกจากนั้นตัวนี้เขาถูกออกแบบมาให้ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้มันจะไม่ใช่พลาสติกนะครับ เพราะว่าบางทีตรงเนี้ยมันต้องมาสัมผัสกับอาส่วนในจุดที่ค่อนข้างบอบบางของเราแต่ผู้ชายผู้หญิงก็ตามในส่วนตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะทำเป็นวัสดุที่ อ่าเรียกว่าอะไรนะ ปลอดภัยอ่อนโยนต่อผิวประมาณนั้นนะครับ ให้เราสามารถครอบมาได้นะครับเวลาจะใช้ครับ เราต้องเปิดเปิดซิปล็อกนี้เลยนะอ่ะ ก็ครอบเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือนั่งแล้วก็ครอบแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะใช้ด้านนี้ครับปัสสาวะก็ไปอย่างนี้มันจะได้ไม่กระเด็นออกนอกอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่การใช้งานนะครับ หรือจะนั่งก็ได้ก็ครอบเข้ามา ก็เด่นเอานี้ครอบลงไปกึ๊บเข้าไปเลยอย่างนี้นึกออกใช่ไหมนึกภาพบอกนะ เมื่อทำให้ดูนะ ผมแค่อธิบายให้ฟังพอน่าจะพอเข้าใจนะครับ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงจะใช้ท่ายืนหรือท่านั่งได้หมดเลยครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นนะถ้าเมื่อไปลองใช้จะเข้าใจ มันจะครอบได้แบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะครับอ่าประมาณนั้นนะหลักการเขาง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ความจุสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคนฉี่เยอะมากจริงๆอาจจะไม่พอ จริงๆนะมันมันจุได้สูงสุดเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอาจจะต้องแบบเป็นสองถุงครึ่งหนึ่งละอันไว้แล้วก็ไปครึ่งหนึ่ง อันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ปกติโดยทั่วไปคนส่วนใหญ่นะครับเวลาปัสสาวะหนึ่งครั้งมันจะไม่เกินอยู่แล้ว อันนี้คือเขาคิดเผื่อมาให้ไว้เพียงพอนะครับนอกจากเฮ้ยมันมันมันพลาดจริงๆนะว่าอะไรนะมันเยอะกินน้ำเยอะมากจนต้องฉี่ออกเยอะมากอย่างครั้งนั้นบางทีก็อาจจะมีโอกาสจะน้อยโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับ ตรงนี้ครับมาดูกันครับเขามีเขียนบอกนี้ว่าสิ่งที่ใช้ได้อะไรบ้างนะครับหนึ่ง traffic jam ที่บอกไปรถติดนะครับสอง travel ติดเกาะ ไม่ใช่ติดเกาะหมายความว่าไม่มีห้องน้ำเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับออกมาข้างนอกเจอถังขยะค่อยทิ้งนะไม่ใช่แบบอ่าไป แต่จริงในป่า <coughs> ถ้าผู้ชายก็ได้หมดนะก็ต้นมงต้นไม้ได้แต่ที่เผื่อผู้หญิงแล้วกันนะครับสามผู้ป่วยติดเตียงก็คือ บางครั้ง ลุกไปห้องน้ำไม่สะดวกอะไรอย่างงี้แต่เขาก็ใช้ได้นะครับแล้วก็สี่ผู้หญิงท้องมันก็เหมือนกันบางทีไม่สะดวกห้องน้ำไกลอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ตรงนี้ได้นะอ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับวิธีการใช้งานก็รวมบอกไปอ่ะนี่นี่นี่เห็นไหม ถ้าเป็นผู้หญิงก็เข้าเข้าไปอย่างงี้ถ้าเป็นผู้ชายก็ดันนูนแล้วก็เข้าไปจะได้แบบมันสูงจะได้ป้องกันได้อะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> เนี่ยนั่งยืนได้หมดนะอ่าโอเค ผมเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าสิ่งเนี้ยจะช่วยชีวิตคนได้หลายๆคนยิ่งถ้าใครใช้รถใช้ถนนเป็นประจำติดอยู่บนถนนเนี้ยอืมใช้เลยได้นะครับบางทีอาจจะแวะจอดนิดนึงแล้วก็ อ่าก็ทำอ่าใช้ซะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้จะได้ไม่ต้องแบบลงข้างล่างหรือต้องแวะอะไรอย่างงี้นะครับโอเคเลยนะมันเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้พกพาได้สะดวกในหนึ่งกล่องมีสี่ถุงแบบนี้นะครับก็ ใกล้ปีใหม่แล้วต้องมีการเดินทางมีการเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพกติดตัวไว้ไม่เสียหายนะครับ อ่าอย่างน้อยมันก็ เราสามารถปล่อยในรถได้แล้วก็ไม่รบกวนคนข้างๆไงมันก็ปิดกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปทิ้งก็ไปทิ้งในรูปแบบของเป็นเหมือนเหมือนแบบแข็งเลยเป็นเป็นของแข็งอะไม่ใช่ของเหลวนะครับประมาณนั้นนะก็ดีต่อทุกฝ่ายเลยนะครับซึ่งไม่แพงราคาไม่แพงนะครับตัวนี้สามารถซื้อพกติดรถไว้ได้เป็นกล่องเล็กๆแค่นี้นะอ่ะก็นี่นะครับก็คือของที่ผมมาแนะนำในวันนี้ครับถุงปัสสาวะฉุกเฉินนะครับงั้นเพื่อนๆสนใจเจ้าตัวนี้นะครับผมลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับก็จัดได้ทาง Shopee Lazada TikTok เลยนะครับอ่าก็ลองเข้าไปดูก่อนเผื่อบางทีปุ๊บอยากได้ใหญ่กว่านี้หรือเยอะกว่านี้หรือแบบอื่นอะไรเงี้ยเริ่มเข้าจากนี้ไปแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างมีเยอะแยะมากมายให้เลือกนะครับเพื่อนๆไปลองเลือกแบบที่ชื่นชอบก็ได้นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนเดินทางในช่วงปีใหม่นี้ขอให้เดินทางกันปลอดภัยทุกคนแล้วก็ มีความสุขสนุกในการเที่ยวปีใหม่นะครับอย่าลืมพกตัวนี้ไว้ด้วยนะครับถุงปัสสาวะฉุกเฉินเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรจะได้ ใช้งานได้ทันทีนะครับเย้เจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ